မင်္ဂလာပါကျွန်တော်နာမည်က Sub လို့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့ကမြန်မာစကားလုံးရာမျိုးစုံလေ့လာကြရအောင်နော်ကဲစမယ်ကျွန်တော်ကနာမည် Sub นะครับผมชื่อว่า Sub นะครับเป็นคนไทยนะครับก็คือโดยไทยแท้เลยไม่ใช่คนเมียนมานะครับก็วันนี้อยากจะมาสอนภาษาเมียนมานะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้กันเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับยานမျိုးစုံนะครับก็คือยานพาหนะนั่นเองนะครับคำแรกที่เราต้องการจะสอนเลยคือคำว่าโกงกานะครับโกงกาแปลว่ารถบรรทุกนะครับโกงกาနောက်ပြီးရင်ကာนะครับกาจีเอชาเวซันโลเป้ากานะครับกาแปลว่ารถยนต์นะครับออกเสียงเป็นพม่าชัดๆคำว่ากานะครับเราจะข้อเราจะคู่กันแล้วเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองเฮลิคอปเตอร์นะครับနောက်တစ်ခုကတော့လေလေလေนะครับแปลว่าเรือแจวนะครับလေนะคำศัพท์คำต่อไปคำว่าရွက်လှေนะครับရွက်လှေก็คือเรือใบนั่นเองนะครับရွက်လှေနောက်တစ်ခုကတော့မီးပုံးပျံนะครับမီးပုံးပျံนะครับမီးแปลว่าไฟนะครับမီးပုံးပျံก็คือบอลลูนนั่นเองนะครับคำต่อไปสเบงนะครับสเบงสเบงนะครับแปลว่าจักรยานนะครับสเบงเนาะနောက်ပြီးရင်သုံးဘီးนะครับจริงๆออกเสียงအသံထွက်လိုက်လို့ရေးသုံးဘီးนะครับแต่พม่าအသံထွက်သုံးဘီးนะครับသုံးဘီးแปลว่าสามล้อนะครับอ่านผิดยังไงนะครับสามารถให้คำแนะนำได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับနောက်တစ်ခုကတော့မော်တော်ဆိုင်ကယ်นะครับมอเตอร์ไซค์နော်မော်တော်ဆိုင်ကယ်အဓိပ္ပာယ်ဆိုရင်รถจักรยานยนต์นะครับเนาะมอเตอร์ไซค์နောက်တစ်ခုကတော့ ဘတ်စ်ကားนะครับ ဘတ်စ်ကားมาจากคำว่า bus นะครับรถบัสนั่นเลยก็คือรถเมล์รถโดยสารประจำทางนั่นเองนะครับ ဘတ်စ်ကားနောက်တစ်ခုခါကျရင်ကုန်တွဲကားကုန်တွဲကားแปลว่ารถพ่วงนะครับကုန်တွဲကားนะครับကုန်တွဲကားนะครับနောက်တစ်ခုကတော့လေယာဉ်ပျံนะครับလေယာဉ်ပျံแปลว่าเครื่องบินนะครับလေယာဉ်လေယာဉ်ပျံนะครับပျံแปลว่าบินเนาะเล้าเหล่เล้าเหล่แปลว่าเรือสำราญนะครับเล้าเหล่นะครับเล้าเหล่โอเคนะครับก็วันนี้สอนในเรื่องของยานမျိုးစုံนะครับก็คือยานพาหนะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือทางอากาศนะครับก็ได้สอนไปแล้วในวันนี้นะครับถ้ามีคำศัพท์ဒီမြန်မာစကားလုံးအဲ့ဒါနည်းနည်းကွဲတယ်နည်းနည်းအသံမတူဘူးလေအဲ့ဒါနည်းနည်းမှားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါနောက်ဆိုနောက်ရေလို့နောက်ရေးထားလို့ရတယ်နော်แล้วก็สามารถเขียนคำแนะนำเป็นภาษาพม่าใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ